สวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปวัดพุขมิ้นนะ กลุ่มคนตื่นธรรม ใช้คำว่าแก๊งดีกว่า
แต่ตอนนี้กำลังเพิ่งตื่น ตื่นแล้วแหละแต่เพิ่งตื่นหลับมาในรถ
<coughs> ตอนนี้ตื่นตื่นรถ อ่านี่เข้าเข้าเข้านครสวรรค์แล้วนะ แก๊งรถแก๊งรถ
คนจากท่ามูลนิธินะคะอยู่ไหน
แต่ปากทางเข้าวัดแล้ว แต่เขาขอว่าอย่าเดิน อย่างที่บอกแหละเดี๋ยวกลัวโดนกระทืบอะนะเขาก็เลยไม่ให้เดินก็เลยมาลงตรงนี้ อาจารย์พยายามแล้วที่จะเดิน แต่กลัวว่าเขาจะลุมเราไงก็คือกลัวจะ